สวยแบ๊วขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศ แพทตี้ อังศุมาลิน สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สาวแพทอังศุมาลิน สิรภัทรศักดิ์เมธานะคะ เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชื่อของเธอที่เป็นชื่อเล่นนะคะ คือแพตตี้ แต่ส่วนใหญ่จะถูกเรียกสั้นๆว่าแพท และเธอก็เป็นน้องคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องทั้งหมด สี่ คน และด้วยความน่ารักสดใสของแพตตี้อังศุมาลินก็ทำให้เธอมีงานถ่ายโฆษณาถ่ายแบบนิตยสารเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย รวมทั้งงานพิธีกรรับเชิญ แล้วก็ละครซิทคอม ถ่ายมิวสิกวิดีโอจนกระทั่งเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งค่ะ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของสาวแพตตี้ก็ว่าได้นะคะ เมื่อเธอได้รับเลือกให้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ โดยรับบทเป็นเพลิน สาวน้อยผู้ร่ำรวยความรักแถมยังมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหนุ่มเคนธีรเดชขวัญใจสาวๆทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ ซึ่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้แพตตี้อังศุมาริน คว้ารางวัล Top Award สองพันเก้า ในฐานะดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมมาประดับบ้านได้สำเร็จด้วยค่ะ เล่นภาพยนตร์มาหลายเรื่องนะคะ เธอก็ข้ามฟากนะคะมาเล่นละครจอแก้วกันบ้างนะคะ ซึ่งสาวแพตตี้ก็ได้ชิมลางละครโทรทัศน์เรื่องสายลับ The Series ประกบคู่กับหนุ่มแดนวรเวช ซึ่งระหว่างการถ่ายทำละคร แรกๆก็ไม่ได้มีข่าวคราวอะไรนะคะ จนเมื่อหนุ่มแดนออกมาประกาศว่าคบหาดูใจกับสาวเจ้าอยู่นะคะ และเนิ่นนานมาจนถึงปัจจุบันเล่นเอาหนุ่มๆในวงการและนอกวงการอกหักกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ ความสามารถพิเศษของสาวแพตตี้นะคะ ก็ไม่ยิ่งหย่อนค่ะ เธอสามารถเล่นกีฬาได้อย่างเช่นแบดมินตัน สควอช ว่ายน้ำนะคะ รักการเต้น แล้วที่สำคัญงานศิลปะเธอก็ไม่ทิ้งด้วยนะคะ เธอสามารถแกะสลักแล้วก็ทำงานจิตรกรรมได้ไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของแพตตี้อังศุมาลินนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาพยนตร์เรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะคะ หนังสั้นเรื่องเธอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เช่นเดียวกัน รถไฟฟ้ามาหานะเธอ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนังสั้นเรื่องแพตตี้แอนด์เดอะบวม โครงการเชียงใหม่เอี่ยมค่ะ ส่วนละครนะคะ เธอก็แสดงมาแล้วหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายลับ The Series นะคะ ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะคะ รวมไปถึงการเป็นพิธีกรด้วยนะคะ รางวัลที่เธอได้รับนะคะ รางวัล Top Award สองพันเก้า ดารา ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset